ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันเรื่องของภาวะสุขภาพจิตในวัยรุ่นนะคะ เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตายในวัยรุ่นนะคะ สืบเนื่องจากหลายๆหัวข้อที่เราคุยกันมานะคะ มันก็จะเกี่ยวโยงกลับมาเรื่องของการที่พอถึงที่สุดแล้วนะคะ มันจะมีในเรื่องของการฆ่าตัวตายในวัยรุ่นเกิดขึ้นนะคะ การฆ่าตัวตายในวัยรุ่นฟังดูแล้วนะคะ ทุกท่านจะ รู้สึกว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นในความรู้สึกบ้าง ลองสังเกตความรู้สึกตัวเองดูนะคะ การฆ่าตัวตายนะคะ มันจะมีอยู่ 3 ระดับนะคะ ในแง่ของการฆ่าตัวตายของคนทั่วไปนะคะ ก็คืออันแรกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความคิดอยากฆ่าตัวตาย หรือความคิดอยากตายนะคะ มันจะมีความคิดตรงนี้เกิดขึ้นมา ระดับต่อมานะคะ ก็จะมีความพอมีความคิดปุ๊บนะคะ ก็จะมีพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง พยายามที่จะทำร้ายตัวเอง พยายามที่จะฆ่าตัวตายนะคะ สุดท้ายนะคะ ในเรื่องของการฆ่าตัวตายก็คือว่าฆ่าตัวตายสำเร็จนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของภาพรวมของในเรื่องของพฤติกรรม หรือว่าเกิดขึ้นจากความคิดนะคะ ความรู้สึก แล้วก็พยายามที่จะวางแผน พยายามที่จะลงมือกระทำ สุดท้ายกระทำตรงนั้นสำเร็จนะคะ สถิติการฆ่าตัวตายในวัยรุ่นนะคะ อันนี้เรายกมาเฉพาะในคนอายุ 13-17 ปีนะคะ ก็มีความคิดที่อยากตายเนี่ยนะคะ เคยมีความคิดอยากตายเนี่ย 13% นะคะ มีการวางแผน 15% เห็นไหมคะว่าจาก 13% เนี่ยใน 13% เนี่ยมี 15% ในนั้นนะคะที่มีการวางแผน แล้วก็ลงมือการฆ่าตัวตายตัวเองเนี่ยนะคะ 13% ใน 15% เนี่ยนะคะก็จะมี 13% ที่ลงมือแล้วลงมือกระทำจริงๆ แล้วก็สำเร็จ สถิติที่ผ่านมานะคะ อัตราการฆ่าตัวตายนะคะ อันนี้จะเป็นเทียบของระดับอายุนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าถ้าอายุที่เรากำลังพูดถึงก็คือในเด็กและวัยรุ่นเนี่ยนะคะ ก็อยู่ในระดับที่ 15-19 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ 2.58 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น 20-24 เนี่ยนะคะ จะเป็น 5.54 นะคะ แต่ในระดับสูงสุดทราบไหมคะที่อายุเท่าไหร่นะคะ ที่ระดับที่สำเร็จนะคะ ก็คืออยู่ที่ 35-39 เนี่ยเป็น 9.13 แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นในเรื่องของระดับผู้สูงอายุเลยก็คือ 70-74 นะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะมันก็จะมีเรื่องของปัจจัยที่เกิดขึ้นในแง่ของการที่ว่าปัจจัยสนับสนุนหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดการฆ่าตัวตายสำเร็จ ก็จำนวนนะคะถ้าในปีอันนี้เป็นสถิติของปีตั้งแต่ปี 2561 นะคะ ก็จะเห็นว่าสถิติเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มขึ้นเป็นระยะระยะตามปัจจัยของกระแสสังคม หรือปัจจัยที่มีส่วนในเชิงของการที่ การถูกกระตุ้นนะคะและปัจจัยพื้นฐานหลายๆอย่างนะคะซึมเศร้าก็เป็นส่วนหนึ่งถูก กลั่นแกล้งรังแกก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะภาวะเศรษฐกิจก็เป็นส่วนหนึ่งหรือภาวะเรื่องอารมณ์จิตใจหลายๆอย่างนะคะผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจสังคมหรือว่าครอบครัวอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นนะคะเราจะมองว่าระดับอายุของคนเหล่านี้ที่มีสูงขึ้นในปี 2561 นะคะจะเห็นว่าอายุ 22 เกิดขึ้น 70 คน 70 รายนะคะเพราะงั้นอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่น่าที่จะต้องเกิดว่าเอ๊ะถ้างั้นเนี่ยยิ่งในช่วงนี้ค่ะช่วงที่ผ่านมาช่วงสถานการณ์โควิดเราก็จะได้มามีเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าสถานการณ์ในแง่ของการตัวกระตุ้นหรือตัวบีบคั้นที่ทำให้เกิดการทำร้ายตัวเองหรือถึงขั้นฆ่าตัวตายเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะคะวิธีการส่วนใหญ่ที่สำเร็จนะคะ สำเร็จที่สุดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของอันดับหนึ่งเป็นเรื่องแขวนคอนะคะต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการใช้ยากำจัดวัชพืชหรือยาฆ่าแมลงนะคะต่อมาก็จะเป็นเรื่องปืนแต่ไม่ระบุนะคะว่าประเภทไหนอะไรยังไงนะคะเป็นอาวุธปืนนะคะต่อมาอีกอันนึงก็เป็นเรื่องของยาหรือว่าชีววัตถุ นะคะอื่นๆต่อมาที่ยังน้อยบ้างแต่ก็ใช้นะคะมีสารเคมีหรือสารพิษอื่นๆนะคะแล้วก็กระโดดจากที่สูงเป็นลำดับถัดมาถัดจากกระโดดที่สูงก็เป็นเรื่องกระโดดน้ำแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอื่นๆนะคะ สาเหตุของการฆ่าตัวตายนะคะก็เห็นได้ชัดเลยอันดับแรกก็จะเป็นเรื่องของมีเรื่องของภาวะซึมเศร้านะคะ ลำดับต่อมาก็จะมีสาเหตุที่ทำให้เกิดความเครียดอย่างรุนแรง นะคะก็อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดความเครียดอย่างรุนแรงนะคะแล้วก็ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่ามีโรคทางกายที่เจ็บป่วยเรื้อรังนะคะสิ้นหวังในการรักษาแล้วก็รู้สึกเป็นภาระนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของสาเหตุ นะคะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสาเหตุอีกอันนึงก็คือต้องการตอบโต้หรือแก้แค้นบุคคลสำคัญ นะคะ ลงโทษผู้อื่นให้เสียใจและไม่สามารถแสดงออกได้โดยตรงนะคะใช้การฆ่าตัวตายเป็นการที่ ภาษาทั่วไปอาจจะมองว่านี่คือการประชดนะคะแต่ว่านี่คือการที่เขาแสดงออกเพื่อเป็นการลงโทษนะคะสุดท้ายที่สำคัญนะคะแล้วก็ที่เราเจอในอาจจะเป็นช่วงวัยอื่นด้วยนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์เศร้าหรือประสาทหลอนหรือการใช้สารเสพติดนะคะมันก็จะมีของคืออาจจะเป็นอารมณ์เศร้าหรือประสาทหลอนอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีอาจจะมีพื้นเดิมอยู่บ้างแล้วแต่พอเขาเป็นคนที่ประเภทใช้สารเสพติดนะคะสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นตัวกระตุ้นได้ง่ายนะคะทำให้หลงผิดหลงลืมหรือว่าออกไปจากโลกของความเป็นจริงในบางขณะในแง่ของความคิดตรงนั้นควบคุมตัวเองได้ไม่ดีนะคะเปรียบเทียบปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าตัวตายในวัยรุ่นนะคะอันนี้ก็จะมาถึงในกลุ่มเป้าหมายที่เรากำลังพูดกันนะคะ ก็ถ้าเรื่องของปัจจัยเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ กลุ่มอายุ 10-19 ปีนะคะ 82.9% นะคะก็ รายละเอียดที่ตรงนี้ที่เราสำรวจได้ก็จะเป็นในเรื่องของการน้อยใจถูกดุด่าทะเลาะกับคนใกล้ชิดผิดหวังเรื่องความรักนะคะแต่พอเป็นอายุ 20-24 นะคะก็จะเป็น 68% 68.5% นะคะก็ทะเลาะกับคนใกล้ชิดน้อยใจนะคะผิดหวังเรื่องความรักเหมือนกันนะคะก็จะเป็นในเรื่องของอันนี้คือสาเหตุเรื่องความสัมพันธ์ต่อมาถ้าเป็นสาเหตุเรื่องการใช้สุรา นะคะก็ถ้าเป็น 10-19 เนี่ย 8.6 นะคะแต่ว่าถ้าเป็น 20-24 เนี่ยจะเป็น 9.8 นะคะก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของมีอาการมึนเมาขณะทำร้ายตัวเองนะคะ อายุ 10-19 เนี่ย 3.8 นะคะแต่ว่าถ้า 20-24 เนี่ยก็จะมันก็สอดคล้องค่ะคือ 9.8 เพราะงั้นความหมายก็คือว่า จากตะกี้ที่ ใช้สุรานะคะแล้วก็มีการมึนเมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นปัจจัยว่าถ้างั้นคนอายุ 20-24 ก็จะมีปัจจัยที่สูงกว่านะคะปัจจัยที่สูงอีกอันนึงของคนที่อายุ 20-24 ก็คือจะเป็นเรื่องของการใช้สารเสพติดนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ ต่อมาเป็นปัจจัยเรื่องโรคทางจิตเวชนะคะ ห่างกันไม่มากนะคะที่ 10-19 เนี่ยจะอยู่ที่ 14.3% นะคะก็จะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็โรคจิตนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ 20-24 นะคะก็จะเป็น 20.1% จะสูงขึ้นมาหน่อย ที่ต้องเรียนตรงนี้เพราะว่า อย่างนี้ค่ะว่าโรคเหล่านี้มันจะปรากฏชัดในวัยที่สูงขึ้นนะคะถ้ายังอยู่ในช่วงก้ำกึ่งในช่วง 10-19 เนี่ยค่ะบางครั้งอาการต่างๆตรงนี้ยังไม่ได้ชัดเจนอย่างที่ได้เรียนไปในตอนของเรื่องของภาวะซึมเศร้านะคะว่าถ้าเป็นเด็ก เยาวชนหรือว่าอายุยังไม่ถึง 20 เนี่ยค่ะ นะคะเราจะยังไม่ถึงกับมีน้อยมากที่เราจะตัดสินไปถึงว่าเป็นโรคซึมเศร้านะคะเพราะนั้นจะเป็นภาวะซึมเศร้าหรือว่ามีอาการเศร้านะคะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นต่อมาก็จะเป็นโรคทางกายโรคทางกายของคนในวัยนี้นะคะจะน้อยหน่อยไม่ได้เหมือนวัยผู้สูงอายุนะคะ ถ้า 10 ถึง 19 ก็ 2.9 นะคะถ้า 20 ถึง 24 ก็จะเป็น 2.7 แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ ถ้าเป็น 10 ถึง 19 ก็จะ 3.8 แต่ว่าถ้าเป็น 20 ถึง 24 เนี่ยก็จะเป็น 15.2 นะคะคำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนที่ฆ่าตัวตาย เขา ไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากความตาย ใช่ไหม นะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะค้นพบไปเอ๊ะคนที่คิดฆ่าตัวตายแล้วเขามีความคิดอะไรนอกเหนือจากความอยากตาย นะคะ ก็คำตอบที่ได้นะคะจริงๆแล้วคนที่อยากตายก็คือเพื่อสิ้นสุดความเจ็บปวด เพราะงั้นการฆ่าตัวตายก็คือเป็นหนทางหรือว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เขามีอยู่ นะคะเพราะงั้นลึกๆแล้วจริงๆความอยากตายอาจจะไม่ใช่เป็น ทางเลือกแต่ว่ามันเป็นทางเลือกเดียวที่เขามีอยู่เป็นทางเลือกเดียวที่เขาจะยุติความเจ็บปวดที่เขาสุดแสนทรมานถ้าอันนี้เนี่ยจะได้ส่วนใหญ่จะได้มาจาก การสัมภาษณ์หรือการพูดคุยหรือการบำบัดรักษาคนที่มีภาวะซึมเศร้าเขาก็จะรับรู้เลยว่าการตายการหรือการยุติชีวิตตัวเองจบชีวิตลงของตนเองเนี่ยค่ะมันเป็นการที่ทำให้ความเจ็บปวดทุกอย่างที่เขาสุดจะ รับไหวเนี่ยนะคะมันเป็นเครื่องมือเดียวที่เขาจะ รับมือกับตรงนั้นก็คือการยอมจำนนกับตรงนั้นแต่ลึกๆแล้วนะคะลึกๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากตายแต่มันไม่มีทางเลือกอื่น นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะเป็นสาเหตุหรือที่มาที่ไปค่ะต่อไปนะคะเป็นเรื่องของ ปัจจัยปกป้องในการทำร้ายตัวเองของวัยรุ่นนะคะเราก็จะมาดูว่าเอ๊ะถ้าในเมื่อสาเหตุมันเป็นลักษณะของที่มาที่ไปตะกี้ที่เราได้นำเรียนไปนะคะเพราะงั้นปัจจัยปกป้องตรงนี้มันน่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะจากสถิติที่เราเห็นนะคะว่าอันแรกเลยเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว ถ้าในครอบครัวรู้สึกปลอดภัยนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะคะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญ ประเด็นต่อมาก็จะเป็นเรื่องของมีผู้ใหญ่ นะคะหรือที่อาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวก็ได้ค่ะได้ให้พูดคุยหรือได้ที่ปรึกษานะคะหรือเป็นคนที่เขาไว้วางใจอะค่ะ นะคะคือความหมายที่บอกว่าอาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวก็ได้ก็คือว่าถ้าในครอบครัวนั้นประเด็นแรกของความอบอุ่นหรือความไว้วางใจหรือความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยไม่มีนะคะก็ต้องแสวงหาแหล่งที่จะทำให้เขาพึ่งพิงทางด้านความรู้สึกตรงนี้ได้นะคะอันนี้ก็จะประเด็นสำคัญนะคะทางด้านจิตใจต่อมาก็คือเป็นความสนิทสนมกับเพื่อน หลายรายที่เราเจอนะคะ ก็คือว่าขาดเพื่อนสนิทหรือว่าไม่มีเพื่อนสนิทเลยอันนี้ค่ะความโดดเดี่ยวเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จะไปคว้ามือหรือจะไปคว้าที่พึ่งจากที่ไหนนะคะสิ่งสำคัญเนาะ ก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญก็คือมีการประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะเพราะอย่างน้อยก็มีจุดยึดว่าตัวเองมีตัวตนหรือว่ามีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะในมุมตรงนี้นะคะต่อมาก็คือความปลอดภัยในโรงเรียนหรือสถานศึกษาอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยเชื่อมโยงสำคัญเหมือนกันนะคะว่าสังคมที่เขาอยู่ประจำหรือสังคมที่เขาอยู่ตรงนั้นด้วยวัยของวัยรุ่นนะคะสังคมที่สำคัญต่อจากครอบครัวก็คือโรงเรียนแล้วก็เพื่อนนะคะเพราะงั้นถ้าสังคมตรงนั้นรู้สึกมั่นคงปลอดภัยแล้วก็เป็นที่พึ่งได้เข้าไปแล้วรู้สึกอุ่นใจนะคะไม่ได้ถูกรังแกไม่ได้ถูก บูลลี่อะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็รู้สึกว่าจะทำให้เขารู้สึกสามารถที่จะอยู่ได้นะคะมีที่พึ่งมีที่พักพิงนะคะแม้แต่เป็นด้านความรู้สึกก็ตามนะคะต่อมาก็คือความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนวัฒนธรรมศาสนาหรือทีมนักกีฬา นักกีฬาบางประเภทที่เราเห็นในข่าวในหนังสือพิมพ์หรือว่าข่าวจากสื่อต่างๆนะคะถ้าในต่างประเทศเราจะเห็นว่าบางคนมีภาวะซึมเศร้าเนี่ยค่ะถ้าเมื่อใดที่เขาประเภทนักกีฬาที่เป็นกีฬาเป็นทีมเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดตรงนี้เท่าไหร่อย่างมากก็เป็นความขัดแย้งหรือเป็นความอะไรอย่างอื่นไปแต่ถ้าเป็นกีฬาประเภทที่ต้องสู้ต้องตัวต่อตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องสังเกตดีๆว่านักกีฬาคนนั้นถ้าไม่มีเพื่อนสนิทหรือไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับใครได้อันนี้ค่ะมันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งเมื่อใดที่มีการแข่งขันที่มันสำคัญแล้วเขามีการแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญเพราะงั้นความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนการรู้สึกสำคัญหรือว่าตัวเองเป็นมีตัวตนนะคะในสังคมนั้นๆนะคะก็จะเป็นส่วนป้องกันปัจจัยปกป้องที่สำคัญเหมือนกัน นะคะปัจจัยสำคัญต่อมานะคะก็คือเป็นเรื่องของมีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตนะคะการใช้ชีวิตของคนนะคะในวิถีชีวิตต่างๆในโลกปัจจุบันในสถานการณ์โควิดก็เหมือนกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างที่เขาสามารถปกป้องดูแลตัวเองได้และมีอะไรบ้างที่สวัสดิการทางสังคมหรือว่าการดูแลทางสังคมเนี่ยสามารถเขาเข้าถึงนะคะความปลอดภัยเหล่านี้มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันคนถ้ามีพื้นฐานเดิมเศร้าหรือว่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรอยู่แล้วแถมสวัสดิการทางสังคมบางอย่างก็เข้าถึงยากเหลือเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะทำให้เขาคิดสั้นหรือว่าไม่สามารถที่จะรู้สึกว่าตัวเองสำคัญหรือตัวเองจะต้อง จัดการยังไงนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการตระหนักและการเข้าถึงบริการสุขภาพ อันนี้คือสำคัญเพราะว่าอย่างที่ตั้งแต่หัวข้อต้นๆมาว่าปัจจัยสำคัญของเรื่องของการถูก support หรือว่าถูกดูแลจากคนรอบข้างตั้งแต่ครอบครัว มาจนถึงคนที่สามารถพึ่งพิงได้มาจนถึงเพื่อนมาจนถึงโรงเรียนหรือเป็นส่วนหนึ่งของสังคมหรือองค์กรอะไรต่างๆที่ตัวเองมีตัวตนตรงนั้น แล้ว คนเหล่านั้นสามารถนำพาหรือว่าชี้ชวนเขาให้เข้าถึงระบบบริการสุขภาพหรือการบริการปรึกษาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะอันนี้ค่ะมันจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เขาอยู่รอดปลอดภัยจากการไปทำร้ายตัวเองไปจนถึงสามารถฆ่าตัวตายตรงนั้นได้นะคะเพราะงั้นปัจจัยปกป้องเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะงั้นเราก็จะต้องมาดูว่าใครบ้างนะที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อจากนี้นะคะใครที่ก็คือพฤติกรรมนะคะจะสังเกตง่ายๆถ้าในโรงเรียนเนี่ยก็คือพฤติกรรมการเรียนก็คือจะมาสายขาดเรียนหลับในห้องเรียนผลการเรียนตกต่ำ เปลี่ยนสายการเรียนหรือเปลี่ยนโรงเรียนหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะอันนี้เป็นปัจจัย ที่เราควรเฝ้าระวังหรือให้การสังเกตอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะคะว่าถ้ามีพฤติกรรมเหล่านี้มีสัญญาณเหล่านี้นะคะก็จะอาจน่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาสังเกตได้ที่อาการหรือพฤติกรรมก็คือว่ามีการแยกตัว มีภาวะซึมเศร้านะคะ บ่นไม่อยากมีชีวิตอยู่ หรือไปใช้ดื่มสุราใช้สารเสพติดหรือติดเกมนะคะคนอื่นก็ติดปกติทั่วไปก็มีการเฮฮามีช่วงจังหวะนี้แต่คนคนนี้ติดแล้วก็หลง หลุดเข้าไปในวงจรอะไรบางอย่างที่แบบเหมือนประมาณว่าแยกตัวหรือมีภาวะเศร้าหรือบ่นๆเริ่มมีความรู้สึกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่เมื่อใดที่มีสัญญาณเหล่านี้นะคะให้มองได้เลยค่ะว่าคนเหล่านี้เป็นคนกลุ่มเสี่ยง วิธีการที่แนวทางพูดคุยที่เมื่อพบนะคะเมื่อพบว่ามีกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะว่าเขาก็จะมีเสี่ยงทำร้ายตัวเองไหมอะไรนะคะ ประเด็นแรกก็คือ ask ก็คือเป็นเรื่องของการถามนะคะ ask เนี่ยก็คือถามว่าถามความคิดอยากฆ่าตัวตายนอกจากจะไม่ซ้ำเติมแล้วยังช่วยได้ตรงจุดด้วยนะคะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าไม่กล้าถามคำนี้กลัวว่าจะเป็นการชี้นำหรือ ภาษาโบราณเขาใช้คำว่าอะไรนะชี้โพรงให้กระรอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะการถามตรงนี้ถามอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยประโยชน์ที่จะได้ก็คือว่าคือมีความคิดที่ไม่อยากอยู่ไหมเนี่ยอันนี้จะเป็นคำถามเป็นการประเมินความคิดทำร้ายตัวเองคำถามต่อมาก็ถามว่าเคยคิด อยากจะทำอะไร ก็เป็นการประเมินความรุนแรงว่าเอ๊ะถ้าเคยแล้วเนี่ยเขาอยากทำอะไรนะคะประเด็นต่อมาก็คือคำถามที่3ก็คือว่ามีอะไร ให้ช่วยหรือ ที่ยังไม่ให้ทำ อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญก็คือเราถามปัจจัยปกป้องถูกไหมคะว่าอะไรล่ะที่ยังให้เขายังไม่ตัดสินใจอะไรที่ยังไม่ตัดสินใจที่จะลงมือทำตรงนี้เราก็จะได้คำตอบขึ้นมาและสิ่งเหล่านี้เราก็จะได้เอาไว้ ชุบชูเขาหรือว่าเหนี่ยวรั้งหรือว่าดึง ช่วยเขาไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญ ต่อมานะคะต่อจาก ask นะคะต่อจากการถามแล้วก็เป็นประเด็นของการ care ก็คือการรับฟังอย่างใส่ใจ นะคะและแสดงความห่วงใยเพื่อลดความคิดลบความคิดลบที่ว่าเนี่ยก็คือคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าคิดว่าตัวเองเป็นภาระสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมันเป็นความคิดที่เขาเชื่ออยู่อย่างนั้นอยู่ในใจเพราะงั้นตรงนี้ค่ะการที่เรารับฟังเขาสบตาเขาพยักหน้านะคะย้ำว่าเราพร้อมที่จะอยู่เป็นเพื่อนนะคะเขาไม่ได้ภาระเรานะคะแล้วก็คุณค่าที่เขามีอะไรที่เราเห็นที่เราสามารถที่จะเชื่อมโยงและชี้ชวนให้เขาดูได้อันนี้ค่ะเป็นการแคร์คือรับฟังอย่างใส่ใจแล้วก็สะท้อนมุมมองในส่วนของข้อดีหรือว่าสิ่งที่เขามีอยู่ตรงนี้ นะคะประเด็นต่อมาก็คือ treat ในที่นี้ก็คือเป็นเรื่องของการดูแลรักษานะคะสำคัญก็คือเพราะว่า การนำไปสู่การรักษาแล้วก็เขามักจะไม่มีพลังพอที่จะไปด้วยตนเอง คนส่วนใหญ่นะคะจะไม่แน่ใจจะไม่มั่นใจแล้วก็ไม่รู้แหล่งเพราะงั้นการช่วยเหลือตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งสำคัญนะคะขั้นตอนของการช่วยเหลือก็คือรู้แหล่งช่วยเหลือตามระดับความรุนแรง นะคะนำพาและอยู่ร่วมในการรักษานะคะก็คือพาไปอะค่ะถ้าพูดง่ายๆนะคะแล้วก็ช่วยเป็นเหมือนให้ข้อมูลคืออยู่ในสายตาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะในลักษณะของการที่จะช่วยให้เขาตลอดการของการช่วยเหลือตรงนั้นนะคะแล้วก็ติดตามจนพ้นวิกฤตนะคะอันนี้ก็คือจะเป็น3ขั้นตอนก็คือถ้าพูดง่ายๆคือตามหลักของสุขภาพจิตก็คือในเรื่องของ ศูนย์ป้องกันการฆ่าตัวตายระดับชาติของกรมสุขภาพจิตเนี่ยก็คือจะ ACT ก็คือ Ask Care แล้วก็ Treat นะคะ เรามาต่อกันเรื่องของตัวอย่างคำถามเพื่อประเมินความเสี่ยงในการฆ่าตัวตายนะคะ คำถามแรกก็คือถามว่าความเศร้าที่เกิดขึ้นทำให้เคยคิดอยากตายหรือไม่ หรืออยาก ไม่อยากอยู่หรือไม่นะคะความหมายก็คือคำถามนี้มันเป็นส่วนใหญ่ จะเจอในคนที่มี แบบประเมินหรือว่าการประเมินในช่วงของการใช้แบบประเมินภาวะซึมเศร้าแล้วอะค่ะเราก็เจอตรงนี้เจอความเสี่ยงตรงนี้เราก็ถามเลยว่าความเศร้าที่เกิดขึ้นทำให้คิดอยากตายหรือไม่หรือไม่อยากอยู่หรือไม่นะคะต่อมาก็คือว่าเวลามีความคิดนี้คิดจะทำอะไร นะคะ ประเด็นที่2เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการว่าเราเช็คแผนเขาว่าเขามีการวางแผนมีการเตรียมตัวหรืออะไรยังไง แล้วก็ประเด็นที่3ก็คือว่าคิดอยากทำร้ายตัวเองหรือไม่คิดถึงวิธีการหรือไม่ว่าจะทำอะไรหรือว่าเคยทำมาก่อนหรือไม่ สิ่งต่างๆคำถามทั้ง3ประเด็นเหล่านี้นะคะมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ เราสามารถเข้าถึงว่าเขามีถึงขั้นการวางแผนมีถึงขั้นลงมือแค่ไหนยังไงเพราะมันคือประเมินความเสี่ยงว่าเมื่อใดที่มีคนเคยลงมือแล้วอะค่ะความคุ้นชินเหล่านั้นมันจะนำพาไปสู่ความเสี่ยงมากขึ้นนะคะหลักของการปฐมพยาบาลจิตใจนะคะของคนที่มีภาวะที่คิดอยากทำร้ายตัวเองนะคะก็อันแรกก็คือเป็นเรื่องของการสอดส่องมองหานะคะสอดส่องมองหาก็คือดูจากพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิมแยกตัวเองพูดบ่นไม่อยากมีชีวิตอยู่ทำร้ายตัวเองบ่นว่าตัวเองไร้ค่าสิ้นหวังนะคะต่อมาก็เป็นเรื่องของการใส่ใจนะคะก็คือรับฟังนะคะก็จะเป็น active listening นะคะก็คือรับฟังอย่างเข้าใจและเห็นใจนะคะไม่ตำหนิไม่วิจารณ์นะคะชวนพูดชวนคุยระบายความรู้สึกนะคะอันนี้คือการรับฟังอย่างใส่ใจนะคะเราจะไม่เอาความคิดของเราหรือความเห็นของเราเข้าไปตัดสินนะคะเราจะฟังเขาอย่างเข้าใจฟังให้เขาได้พูดได้บอกได้ระบายความรู้สึกตรงนี้ออกมาอย่างเต็มที่ก่อน ค่ะประเด็นที่3ก็จะเป็นเรื่องของส่งต่อเชื่อมโยงนะคะพอได้ประเด็นหรือได้ประเมินความเสี่ยงหรืออะไรแล้วนะคะก็สายด่วนสุขภาพจิต1323นะคะหรือของสมาริตันนะคะหรือแอปพลิเคชันสบายใจนะคะสิ่ง การเข้าถึง หน่วยบริการเฉพาะเหล่านี้มันจะช่วยให้สามารถที่จะรู้ว่าเขาจะได้รับบริการนะคะได้รับการประเมินอย่าง ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะตรงนั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า นอกจากส่งต่อเชื่อมโยงตรงนั้นแล้วเราก็ต้องอย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว นะคะเพราะว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยปัจจัยความคิดลบหรือว่าความคิดที่จะทำร้ายตัวเองมันจะกลับเข้ามานะคะแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้านเพื่อส่งต่อถ้าเขาพยายามทำร้ายตัวเองอันนี้เป็นประเด็นสำคัญค่ะว่าบางอย่างมันอยู่ สถานการณ์แบบนี้ค่ะเขาอยู่ในภาวะที่บางทีเขาปกป้องตัวเองไม่ได้นะคะเราอาจจะต้องช่วยประเด็นที่4ก็คือช่วยให้ข้อมูลนะคะก็คือเป็นเรื่องของการให้ข้อมูลก็คือว่าการพยายามทำร้ายตัวเองคือการส่งสัญญาณของความช่วยเหลือ นะคะอันนี้คือให้ข้อมูลกับครอบครัว ความหมายก็คือว่าบางทีครอบครัวจะไม่เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสัญญาณว่าสัญญาณร้องขอความช่วยเหลือนะคะการทำร้ายตัวเองเพราะงั้นเขาต้องการให้ใครสักคนหนึ่งเห็นหรือต้องการให้ใครสักคนเห็นว่ามันเป็นวิกฤตอะไรบางอย่างต้องเข้ามาช่วยนะคะเพราะงั้นสัญญาณเตือนหรือการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะแหล่งบริการหรือการช่วยเหลือในชุมชนแหล่งช่วยเหลือในชุมชนตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก็หาข้อมูลแวดล้อมเหล่านี้เพื่อช่วยนะคะ ข้อ5นะคะก็คือให้เข้าถึงบริการให้ได้นะคะก็คือให้กำลังใจสนับสนุนให้ครอบครัวเพื่อพาไปพบแพทย์นะคะแล้วก็ช่วยเหลือพาส่งโรงพยาบาลใกล้บ้าน แนะนำช่องทางเพื่อความช่วยเหลือนะคะ ถ้าปฏิเสธไม่พบแพทย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของซึ่งข้อมูลหน่วยต่างๆที่ได้นำเรียนไปนะคะก็คือว่ามีอยู่ในสไลด์นะคะก็สามารถโทรติดต่อได้นะคะ ก็แหล่งข้อมูลความรู้เรื่อง วัยรุ่นที่มีภาวะซึมเศร้านะคะที่เราจะต้องเข้าถึงได้นะคะก็มันจะมีคลิปวิดีโอฉันมีหมาดำตัวหนึ่งมันชื่อว่าซึมเศร้านะคะอันนี้เราสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ ทั้งกรมสุขภาพจิตแล้วก็สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์นะคะเป็นคลิปตัวนี้เพื่อให้เข้าใจความหมายของภาวะซึมเศร้าที่นำไปสู่ในเรื่องของการ รับมือนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้คนไปสู่ในการฆ่าตัวตายตรงนี้มากขึ้นนะคะก็สามารถเข้าถึงตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของเว็บไซต์นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของนักวาดนะคะแมทธิว จอห์นสโตนนะคะเป็นชาวออสเตรเลียเป็นในส่วนของเรื่องของการที่เขาวาดภาพของหมาดำตัวนี้แหละค่ะนะคะในแง่ของการที่จะทำให้เกิดความเข้าใจ หรือเข้าถึงความรู้สึกของคนที่มีภาวะซึมเศร้าจนไปถึงการทำร้ายตัวเองตรงนี้ได้และที่สำคัญก็คือทำให้เรารู้ว่าเราจะรับมือกับสิ่งนี้ยังไงนะคะ แล้วก็จะมีคู่มือนะคะคู่มือสำหรับแพทย์หรือบุคลากรสาธารณสุขหรือสำหรับครูก็ได้นะคะสามารถอ่านได้หรือว่าดาวน์โหลดได้ที่ e-book นะคะของ smartteen.net นะคะเป็น www.smartteen.net ของสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นนะคะจะมีคู่มือของเรื่องแนวทางการดูแลวัยรุ่นที่มีภาวะซึมเศร้าแล้วก็คู่มือปฏิบัติในการดูแลวัยรุ่นที่มีภาวะซึมเศร้านะคะสุดท้ายเลยนะคะเราก็จะมีหลักสูตรของการให้การปรึกษาวัยรุ่นนะคะเป็นหลักสูตรออนไลน์นะคะก็คือเข้าไปใน www นะคะ thaiteentraining.com นะคะเป็นของสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์นะคะหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรของการเรียนการให้การปรึกษาออนไลน์นะคะจะมีทั้งตั้งแต่บทเรียนของการพื้นฐานนะคะไปจนถึงปัญหาแต่ละด้านนะคะการให้การปรึกษายังไงนะคะเราจะมีอยู่ในหลักสูตรตรงนี้ทั้งหมดนะคะก็ถ้ายังสนใจ ถ้ายังแบบไม่ตัดสินใจเรื่องเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะเข้าไปเยี่ยมชมก่อนก็ได้ค่ะหน้าจอในเว็บเพจของ thaiteentraining.com นะคะตอนนี้เราก็จะมีการอัปเดต หลักสูตรใหม่ๆในแง่ของการออนไลน์ตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะแต่ว่าหลักสูตรที่ว่านี้นะคะสามารถนะคะทุกท่านสามารถเข้าไปเรียนออนไลน์เสร็จแล้วจนถึงขั้นพอครบหลักสูตรตามเกณฑ์นะคะจะมีการประเมินตัวเองในเรื่องของการเรียนแล้วก็สามารถ print certificate ได้ด้วยตนเองด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการหลักสูตรออนไลน์ของการให้การปรึกษาวัยรุ่นตรงนี้ด้วยนะคะก็เข้าไปเยี่ยมชมดูเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลในการที่เราจะเอามาใช้นะคะในการดูแลวัยรุ่นหรือว่าเข้าใจเข้าถึงวัยรุ่นตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ